อย่าลืมติดตามพ่อใหญ่หนวดหงอก Channel. Don't forget to subscribe to White Mustache Channel, YouTuber from Thailand.
ขออนุญาตนำภาพและไออันนี้ถ่ายทอดได้บ่ครับคุณแม่ครับ
ได้
เออได้นะครับเด้อคุณพ่อคุณแม่อนุญาตแล้วเด้อเอาสวัสดีครับโซเชียลวันนี้พ่อใหญ่หนวดหงอกนะครับ เดินทางมาที่บ้านโพนสูงนะครับ มาชมมาพูดคุยกับปูชนียบุคคลนะครับ บุคคลที่สอนลูกนะครับ เป็นคนดีทุกคนเลยนะครับ เพิ่นเฮ็ดหยังมาแน่นะครับ เพิ่นมีหลักการสอนลูกจังใดนะครับ เพื่อเปลี่ยนวิทยาทานให้คนได้เบิ่งนะครับ ว่าหลักการสอนลูกสอนจังใดเฮ็ดหยังมาแน่เฮ็ดให้ลูกประสบความสำเร็จนะครับ คือคือความสำเร็จในในในที่นี้บ่ได้ว่าร่ำรวยล้นฟ้าล้นแผ่นดินนะครับ เด้อความสำเร็จแบบว่าลูกเต้าฮักพ่อฮักแม่มีกตัญญูคือคือได้ดูแลเพิ่นตอนเฒ่าเลยเพิ่นสำบายตอนเฒ่านะครับว่าอ่าเพิ่นสอนลูกจังไหนพอลูกใหญ่มาแล้วลูกก็เอ่อทดแทนบุญคุณนะครับ เด้อนี่เอ่อขอเชิญพบกับคุณพ่อสวาทนะครับเด้อเอาสวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดีครับแล้วคุณแม่สังวาลย์นะครับเนาะพ่อเป็นไผไม่ได้ใส่ครับ
เอามัธยาโสธรคือสวัสดิ์
ครับ
นาก็มัธยาโสธร
ครับบอกมาไกลๆขอโทษนะครับ
ออกเรียนมากกับมากได้ไปยุไปอยู่โรงแรมพุทธสมบัติสอง
ครับ ครับ
ไปเป็น
ทำงาน
ทำงานโรงแรมพุทธสมบัติสอง
เออ
ออกจากหันกับ หมู่พาไปขายสีย้อมไหมวันละมาด้วยไปขายสีย้อมไหมคนนี้
ใกล้ๆ ครับ
สีย้อมไหมย่างตั้งแต่
ย่างเอาบ่พอ
สมัย
ย่าง
ตะกี้
ยาง
แล้ว
โอ้
ย่างแต่บ้านไผ่ไป
ตอนตอนนี้พ่ออายุเท่าไหร่แล้วครับ
แปดสิบสี่
ตอนนี้แปดสิบสี่ตอนที่ตอนที่ย่างไปอันสมัยตะกี้จักปีอายุ
สิบปีเศร้าปี
อายุ
เท่าไหร่
ร่างยี่สิบปีเลยไปเป็นเบาเป็นเบามาแล้ว
ห่วยท่านได้ได้ย้ายบ่ โอ้เป็นบ่าวท่านได้เรียนสาวอยู่เด้อ
เป็นเบาไปขายสีย้อมไหมย่างตั้งแต่บ้านไผ่ฮอดชัยภูมิฮอด
เอาแต่ก่อนอยู่ไสครับ
ไปฮอดเมื่อ ยโสธร
อยู่ยโสธร
เออ
ย่างฮอดอำเภอ
ไปฮอดจน
ยางเบิดทั่วโลก
อำเภอย่างไปฮอดตัวตั้งแต่บ้านไผ่ไปเมืองพ้นไป อำเภอปัญจาไป
โอ
บ่มีรถ้ขี่เด้
พุ่นแล้ว ว่ามีรถขี่ขายสีย้อมไหม
เออ เออ
ขาย
ตะกี้ตะกี้มีรถไฟไหมครับตะกี้
มีอยู่
อ๋อ
แต่ว่าน้ำทางมีแต่ขีดินใต้ยางบ่มีรถไปหาขาย
ครับ ครับ
ไผ่สีย้อมไหมแล้วก็เครื่องตัดแขวใส่ฟันร่องเฮ็ดเป็นบ่เด้
ครับ
ใส่แขวต้อง
ครับ
เจ้าหูจะห้างเจ้าข้างเจ้าหูเฮ็ดเป็นเบิดนี้เล็กน้อยหูลงหลายก็มีหาเงินหาเงินหาทองนี่ไป
ครับ ครับ ครับ
อ่าเป็นเบ้า
สุดยอดเลยครับ อ่าบัดนี้เฮ็ดเฮ็ดงานอีหยังเนี่ยครับเฮ็ดอันนั้นจักปีแล้วครับไปไปอันย่างไปย้อมไหม
ขายเส้นมาสองปีสามปี
สองปีสามปี
ขายเส้นขายเส้นเลยขาย
บ่
ย่างไปขาย
ห้วย
ขายเสียแล้วนำเก็บเงินคือเขา
ขายเสื้อ น้ำ
อืม
หาเก็บ
เก็บเงินเยอะครับ
โอ้
ไปตามบ้านเมืองเขา
สรุปคุณพ่อเป็นคนขยันนะครับเดินทางจากอ่า
ขยัน
จังหวัดยโสธรนะครับมา
หาบเอา
มาขอนแก่นแล้วครับจากบ้านพ้นจนฮอดบ้านไผ่บ้านไผ่เมืองพ้น
โอ้ยเมืองพ้นปัญจาที่นี่ไป
มันจากคีรี
ฮอดชัยภูมิเจ้าหอไปเพิ่น
โอ้
ไปเบิด
เกษตรสมบูรณ์
โอ้ พูดไปฮอดชัยภูมิเลยครับเด้อไปฮอด
ไปฮอดเกษตรสมบูรณ์พุ่นน่ะ
อันที่พูดเอาที่ที่เราขี่รถนานๆนะครับคนยางเอาเลยครับเด้อสักที
ย่างเด้ ย่างเด้ ขายที่ทำไม
โอ้สุดยอดเลยครับ
เป็นเบา
นี่คือความลำบากนะครับเรื่องความลำบากแต่ว่าเขามาบอกย้อนหลังนี่มันมันเป็นความสนุกสนาน
อ่า บ้านนี้ ตัดแถวใส่ฟันท่องนี่เครื่องตัดแถวขึ้นมาอันตัดแถวน่ะ
เออ โอ้อันเงือกเงือกมุนมุนบ่
เกียงหมุนๆ
ใส่แขวท้อง
เออเออ
ใส่แถวท่องใส่
พร้อมพุ่นน่ะ
เออเออ
แถวท่องก็เป็นเด้ใส่แถวท่อง้
โอ แล้วบัดที่นี่บัดที่นี่มามาหูจักคุณแม่อยู่ไสบัดนี่คือท่านได้ได้ไง
จังจอย นั่นได้
เอาเมีย
เบ้าว่าเบ้ากับบ้านนี้ก็มากลับมาขายเทียมมามากมันมาซื้อดินไว้เด้อยู่
ได้เมียผู้หนึ่งแล้ว
ละอันอำเภอ
เอาแล้วว่ามาเอาเมียนี่
อ๋อมาซื้อที่อยู่บ้านดุงเลยบ่ครับ
ซื้อตีเนาะ บ้านเฮ็ดหน้านี่ละซื้อไว้
อืมอืม
แล้วก็แม่ก็เยอะสูงพอท่านใหญ่มากแต่ขายที่ไปกลับมาบ้านแม่ก็มาพี่พ่อพ่อผู้เสริมแปลมาเด้มาเล่าแม่
ครับ ครับ ครับ
คนทุกข์คนทุกข์นะ
ครับ
มากับแม่ป่วยเด้
ครับ
แม่ป่วยบ้านก็แม่ป่วยบ่เศร้าแม่ตายบ่เพิ่นตายเพิ่นสั่งว่าให้บวชหาแม่จักคนได้เด้อลูกว่าซั่นผู้ชายสองคน
เลี้ยวเบิ่งกล้องแน่ละเลี้ยวเบิ่งแต่หน้านั่น
บวช
ครับ
กบาลที่ไปบวชไป ไปทำงานชลบุรีปีนึงบ่เด้
ครับ
จังได้เงินมาบวชหาแม่แบกกระสอบใส่โรงมันแป้งโรงแป้งนั่นชลบุรี
เป็นจับกัง
ยับพัง
โอเค
ยับพัง
เป็นจับกังอยู่ชลบุรีก็ไป
กลับมา ไปอยู่ชลบุรีก็ไปปีนึงไปแล้ว
ครับ
อันบางแสนบางซื่อเห็นเบิดแล้ว
โอ้
ท่องเที่ยวไปกรุงเทพ
ย่าง
ตอนตอนนั้นพ่อสอนอะไรพ่อตอนนั้นชื่ออะไรพ่อ
แต่ครับ ไม่บ่ได้ว่างเงินว่าง
ชื่อพ่ออะไรเนาะตอนนั้นตอนนั้นพ่อได้อีเมียไป
มาท่านได้แล้วเป็นเบ้า
โอ้ยคือนั่นได้กันจังเลย
ไปบวชไปบวชศึกมากบวชศึกมากก็ไปคุยสาวว่าจะเอาสาวในบ้าน
โอ้
กลับมา มาเขาก็ย้ายไปอยู่ผู้เขียวผู้สาวผู้นั้น
อ๋อไปอยู่ภูเขียวชัยภูมิ
ผู้สาวผู้ว่าจะเอาบ้านนี้ครับว่าบ่ไปนั่นเขาว่าน้ำไปเสื้อพ่วงได้ว่าไป
ครับ เออเออ
กลับมาก็มา มาบ้านมาก็เห็นผู้เฒ่าว่า มึงเอาเมียซะมึงเฒ่าแล้วอายุหลายเอาก็เอาตัวนั่นนี่
เออเออ บัดนี้จะมาเอาแม่บ่บัดนี้
เอาผู้หนึ่งผู้ผู้ที่สองเนี่ย
บ่
เอาเอาผู้
ใหม่โตใหม่เด้
เอาผู้เก่าก็เว้าได้ครับ
ผู้นั้นเอาผู้นั้นก็
ตายแล้ว
ตาย
ได้ลูกว่าบัดนี้
ตายแล้ว
ได้ลูกผู้นั้นได้ลูกสองคนผู้ที่สองตายฆ่าท้อง
ผู้นั้น ครับ ครับ
วันจะตาย
ครับ
บางคนต่างตายเมียตายผัวตายกันก็เลยมาเอากันอยู่สอง
ครับมาเอาคุณแม่นี่อยู่อยู่ไสครับมาเอากันอยู่ไส
อยู่กับบ้านนี่แล้ว
เอาอยู่บ้านนี่ล่ะ
เพิ่น
อ๋อ
แม่อยู่กับบ้านนี่
กับผัวเพิ่นตายผัวเพิ่นก็ตาย
เออเออ เออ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 ได้ลูกนำกันจักคนครับบัดนี้เนี่ย
หกหกคนได้จะยั่งเจ็ดผู้ตาย
แต่ยัง
เออ
แต่ยังนะครับได้หัวคนครับ
หกคน
เออ
ลูกเราสองเป็นแปดคนนะ
ห้วย ครับ
เทิงลูกเก่า
ย่ำมื้อแลงกินข้าวแลงแลงแล้วบ่เฮ็ดหยังตัวนี้
เอาลูก
เฮ็ดได้เอาคือเลี้ยง
ลูก
ฮะ
ลูกใหญ่สมัยนั้น
ฮะ
คือเลี้ยงลูกได้
แสดงว่ากินข้าวแลงแล้วบ่เฮ็ดหยังตัวอากาศหนาวๆซั่นนี่
โอ้
บ่บ่บ่มันตั้งมีตั้งได้
เป็นพ่อค้าอีกได้พ่อค้างัวค้ากล้วยคนนี้
เออเออบ่ บ่ ไปค้างัวค้าควายเมืองไทยเมืองลางพุ่นบ่พ่อ
อ่า
ค้าบ้านเฮานี่ล่ะ
มานี่แหละน้ำบ้านนี่
อ๋อ
หาซื้อน้ำบ้านนี่หาขาย
แถวตลาดบ้านเฮานี่ล่ะ
โอ้ได้เป็นห้อยตัวนี้ห้อย
ส่งตลาดเป็นห้อยเดียว
เออ
ขายตลาดนี่สกันเด้
ครับ
สกันกับไปขนส่งเด้
ครับครับครับ
ส่งกันเด้
มาเป็นนายฮ้อยงัวนายฮ้อยควาย
อ่า
แล้วบัดลูกเต้าตอนนี้เฮ็ดเฮ็ดงานหยังอยู่ไสแหน่ครับคุณพ่อ
เฮ็ดงานก็เป็น
ค้าขายจังซี่ล่ะหากินอยู่พุ่นอยู่
ค้าขายอยู่ที่แล้ว บางเรื่องก็ไป โล
อยู่
ภาคเหนือ
อยู่ประเทศนอกก็มี
อืม เออ
ประเทศ
อยู่ประเทศนอกมีสอง
คือ คือเพิ่นสอนลูกให้รู้จักความแล้วนะครับเด้อบาดที่นี่ตอนนี้คุณตาคุณยายบ่ต้องเฮ็ดหยัง
บ่
เออบ่เฮ็ดหยัง
นี่แหละ
โลก
ได้ยี่สิบปีแล้วที่บ่เฮ็ดหยัง
ยี่สิบปีที่บ่เฮ็ดงานนะครับเด้อมีเงินกินมีเงินใช้
กินแต่น้ำลูกน้ำเต้าแล้วก็มีเงินกินของผู้เฒ่า
ครับ นี่แหละครับคือคือการที่เพิ่นบ่เห็นแก่ตัวนะครับตอนที่เพิ่นแข็งแรง
อืม เออ
เพิ่นเอ่อ
เฮ็ดว่าซั่นตอนที่แข็งแรงน่ะบ่ได้อยู่
ครับ ครับ
บ่ได้พัก
ตอนที่เพิ่นแข็งแรงเพิ่น
ผ่อน เออ
เพิ่นสอนลูกสอนเต้าว่า
พาลูกพาเต้าเฮ็ด
เออเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
นั่นเฮ็ดนี่
ให้เบิ่งตัวอย่างเขาผู้ใดเขาเฮ็ดดีเบิ่งตัวอย่างแล้วก็มาเฮ็ดตามเขา
ครับ ครับครับ
อืมเบิ่งคนผู้ใดเฮ็ดบ่ดีเขาก็บ่ต้องเบิ่ง
แม้กระทั่งเพิ่นก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้ลูกให้เต้าเด้อครับเด้อสอนลูกจังบ่อยากอายสอน
เออ ตั้ง ตั้งแต่ไฮ่แต่นาก็มีไว้ให้ลูกขนาดบ่มีตีนมีมือหาเอาเด้นี่
ครับ
มีไว้ให้ลูกเบิดซุคน
อ่า
ครับ
ได้ผู้ละ
เครื่องมรดกย่านี่มีสิบไร่
ได้ผู้ละหาไร่
ครับ
ปันให้ลูก
หาหาค้าขายกันมาซื้อเด้
ครับ
ซื้อน้ำประตูซื้อน้ำหนับวาวซื้อได้ไปไหนลูกลูกแปดคนได้ผู้ละห้าไร่หกไร่เด้
ลูกผู้ที่หนึ่งน่ะอยู่อเมริกา
ครับผมซื้อว่าหยังเนาะเอาหวัดดีบ๊ายบายโซเชียลแน่เด้อบอกลูกเบิ่งแน่เด้อ
<laughs> เบิ่งเด้อลูกก็อยู่ประเทศอเมริกา ผู้นั้นล่ะส่งเงินมาให้ประจำ
เออ เออเออช่องพ่อใหญ่หนวดงอกใส่แนวเด้ออยู่อเมริกาก็เบิ่งได้เด้อ
เพิ่น เออเออ อยู่อเมริกาอยู่นิวยอร์กหม้องเมียงเพิ่นอยู่
เออ เออ อันคันอันนั้นก็โทรไปบอกเด้อว่าเบิ่งแม่ใน YouTube แน่เด้อ
<laughs> เห็นอยู่แล้วเพิ่นเบิ่งอยู่แล้ว ได้ลูกเขยข
ได้
เออ
าวงามผู้
เนี่ยเนี่ย
เออ
งาม
งามเด้งาม
เออเออ
มาบ้านมายาม
แต่ว่า
เอาเริ่มไหม
ลูกผู้ลูกหลาหันก็อยู่ที่หนึ่งอยู่อเมริกา
เออกล้องมาจับอีแม่
เออก็เขาก็มีอาชีพของเขา เขาก็ทำมาหากินได้ลูกได้เต้า
เออ เออ
เขาก็เลยเป็นคนเขาแล้วเดียวนี่
อ๋อตอนนี้มี green card แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
เออ เออ แล้วผู้ที่สองน่ะได้ตำรวจ
โอ้เป็นตำรวจนะครับ
เออเป็นตำรวจได้ได้
ผู้กอง
โอ้
ผู้กองเป็นผู้กองแล้วเออ
โอ้เป็นผู้กองนะครับ
ผู้ที่สามมัน อยู่บ้านเฮานี่ล่ะแต่ว่าผัวอยู่อิสราเอลเดี๋ยวนี้เออผู้ที่สาม
นั่นเมืองนอกครับผม
ไปขายของบัตรครบซี่เด้
อืม ขายของผู้นี่ขายของอันร้านค้าชุมชนสิล่ะ
ไปขายร้านชุมชน
อืม
บ้านผู้ที่สาม ก็ ขายอยู่ตลาด ไชยศ แปะห้องน้ำ
อ๋อ ครับ
เออเทศบาลสอง
เออ
บ้านผู้ที่สี่
นี่ เออ
กันนีกับพันผู้ที่สี่
เออ
ว่าคู่แฝดเด้
ฝาแฝดเออ
โอ้มีฝาแฝดพร้อม
เออ ได้ฝาแฝด ผู้ที่ห้า
นี่ครับ
สวัสดีค่ะเพิ่นถ่ายกล้องเพิ่นออกมานี่
YouTube YouTube
ถูก อันผู้ที่ห้าเป็นผู้ชาย
เออ
อยู่นั่นพุ่น
ภาคเหนือ
อยู่ภาคเหนือพุ่น
เออ
อัน ได้เมียคนจีนอยู่กรุงเทพระบาดนี่
เออเออ
แม่เขาเป็นเป็นคนภาคเหนือแปลคนจีนคนเก๊กอยู่กรุงเทพระบาด
เออ เออ คือสิดูเนาะคนเก๊กว่าเนี่ย
เออบ้านนี้ก็ได้ไปอยู่น้ำเมียอยู่หุ่นบาด
ด้วย ครับครับ
ล่ะ ได้ หก ผู้นี่ก็ บ่อึดกินคือกันก็พอได้อยากได้กินเบิดทุกคน
เออเออ
โทรมาดูอยู่โทรมาดูดู
ครับสำหรับมื้อนี้นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้พ่อใหญ่หนวดก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับเด้อที่ให้ข้อมูล
เออ ค่ะ ค่ะ
เพื่อเป็นวิทยาทานให้คนใดที่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนะครับให้หูจักความคือลูกพ่อลูกแม่นี่นะครับเด้อ
เดี๋ยวนี้ก็มีหลานมีเหลน
โอ้หลานหลานก็หลายเหรียญก็หลายนะครับเด้อ
เออ หลานสิบหกคนเนาะ
โอ้หลานที่หกเอาเอาเอาแถมหลานอีกก็ได้
แม่ละสอง
แม่ละสองคนเนาะ
เอาเอาเอา เอาวันนี้ลองลองไล่ไล่ด้วยวันนี้ลูกคนที่หนึ่งในหลานจะคนนี้เอาไล่ไปอีกเลย
แม่ละสอง
คนนึงก็ได้สองเพื่อน
ผู้ผู้ที่หนึ่งก็ได้สองคน
เออ
ผู้ที่สองก็ได้สองคน
เออ
ผู้ที่สามก็ได้สามคน
เออ
ได้สองคนคือกันผู้ที่สี่มีแต่สองคนเบิดบาทนี่
โอ้ บุญวาสนา บุญหลายสายยานะครับ
เครียดว่าแม่ได้หลาย
มีลูกหกนะครับมีหลานเท่าไรก็แค่สิบหกบ่
ลูก ลูกทั้งร่วมแปดคนเด้อลูก
ลูก เจ็ดแปดลูก
ลูกทั้งแม่
อ่าลูกแปดเอาลูกแปดหลานเท่าไรบ้านี่
แปดเออ เออ
หลานคนละสองคน
หลาน สิบหก
หลานที่หกบ้านนี่เหลนท่านมี
เหลนมีแล้ว
ลูกอีปามเด้
มีเหลนสองเหลน
เอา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 
ลูกผู้ปามเด้
เออ
ครับนี่คือความอบอุ่นในครอบครัวเพิ่นนะครับเด้อพ่อใหญ่หนวด
ไปโรงเรียนฝากเรียนอนุบาล
มาสัมผัสความอบอุ่นได้นะครับ โอ้สุดยอดนะครับ
ลูกผู้ปามเด้
อ่าอ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วพบกันใหม่อีกหลายๆตอนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
พ่อใหญ่หนวดหงอก แชนแนล อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ